ส่งงานครับ City GM6 นะฮะ ล้อ 15 ท่อเดิมนะครับ คันนี้จูนน้ำมัน e20 นะฮะ ก็คันนี้เข้าไปจัดโปร 5,000 นะฮะ มีตั้งวาล์วรางดินรางหัวฉีดนะฮะ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ ก็คันนี้จูน กล่องหลักใช้งานน้ำมัน e20 นะฮะ ก็ จะพูดเลยลืม <laughs> ก็ คันเร่งหน่วงๆอะไรพวกนี้แก้หมดนะฮะ ออกมาจูนรอบแรกลืมจูนคันเร่งก็ว่าทำไมวิ่งแปลกๆ <laughs> งงกับตัวเองอยู่วันนี้มึนอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ก็คันนี้ ไมล์ 91,000นะครับ อ่ะโอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบร์ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน5นาที10นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ ก็ GK GM6 นะฮะ มีเรื่องลิ้นหลี่นะครับ ลิ้นหลี่ลิ้นปีกหลี่ หรือหุบนะฮะ แก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แก้แล้วได้อะไรท้ายมันจะเดินลึกนะฮะ เดินยาวเลยนะครับ ลื่นกว่าเดิมเยอะนะฮะ โอเค มาดูอัตราเร่งกันนะครับ เปิดแอร์เกียร์ดีนะฮะ โหลดจริงทุกอย่างนะครับ ไป คันเร่ง100นะฮะ เป็นไง 120อย่างไว สวนต่อก็เดินต่อ ไม่ต้องรอไม่ต้องคิดนะฮะ remap ก็ ปลดหน่วงทุกอย่างนะครับ หน่วงเกียร์ด้วยนะฮะ ปลดให้หมดนะ หน่วงคันเร่ง หน่วงเกียร์ หน่วง torque ทุกอย่างนะครับ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ City GM6 นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ขับ ประคองนะครับจึงใช้คันเร่งง่าย คุมคันเร่งง่ายๆนะฮะ ไม่ได้แตะแล้วพุ่งพรวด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 อย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ โอเค ก็ P-Tuned นะฮะ จูนคันละ 3,500 บาท นะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ แล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service เป็นคะแนนทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับ นะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะ บวกค่าเดินทาง นะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ทั้ง3ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้ว สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ ก็ ส่งงานสำหรับ City GM6 นะครับ โปร 5,000 จูนน้ำมัน e20 นะฮะ ปลดให้ทุกอย่างนะครับ หน่วง torque หน่วงเกียร์ หน่วงคันเร่งนะครับ จูนน้ำมันใหม่หมด จูนไฟใหม่หมด นะครับ ปลดลิ้นหรี่ให้ครบเลยนะฮะ ขอบคุณครับ